มดดำเผย พิ้งกี้ไม่ได้รับงาน ไม่มีบ้านอยู่ จากกรณีนักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกาไชยเดช ที่เพิ่งจะได้รับการประกันตัวออกมา และมีข่าวลือว่าเตรียมรับงานอีเวนต์ ล่าสุดแอดมินเพจพิ้งกี้ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้รับงานแต่อย่างใด และยังคอมเมนต์บอกใต้โพสต์อีกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านข่าวมากๆในช่วงนี้นะคะทุกคน แฮชแท็ก ดูแลสุขภาพนะคะ ล่าสุดมดดำก็ได้ออกมาเผยในรายการแฉว่า ชีวิตพิ้งกี้ตอนนี้อยู่ที่มัสยิด บ้านนวลจันทร์ ขายไปนานแล้ว บ้านโชคชัยสี่ พี่สะใภ้อยู่ พิ้งกี้ไม่มีบ้านอยู่ตอนนี้เช่าบ้านอยู่ ตอนนี้พิ้งกี้ปฏิบัติธรรมอยู่มัสยิด และอาจจะยังต้องการสงบสติอารมณ์ก่อน เพราะเพิ่งจะได้รับออกจากเรือนจำ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ